วันนี้ผมจะมาบอกสุดยอดห้านิสัยของราศีสิงห์ที่ทำให้ใครๆก็ตกหลุมรักคุณ ราศีสิงห์นะครับ เป็นราศีที่ขึ้นชื่อในเรื่องของความกล้าหาญความเป็นผู้นำความมั่นใจ คนราศีสิงห์เนี่ยมีเสน่ห์ดึงดูดน่าเกรงขาม มักจะสร้างแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างนะครับ มีห้านิสัยสุดยอดที่ทำให้คนอื่นตกหลุมรักคุณนะครับ หนึ่งนะครับ มีความมั่นใจสูง ราศีสิงห์เป็นคนที่มั่นใจสูงกล้าแสดงออกไม่กลัวที่จะเผชิญหน้ากับปัญหา กล้าตัดสินใจได้อย่างเด็ดขาดด้วย สองเป็นคนใจกล้าหาญราศีสิงห์เป็นคนที่กล้าคิดกล้าทำกล้าเผชิญหน้ากับทุกสิ่ง ไม่ยอมแพ้ต่อความท้าทายพร้อมที่ต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตนเชื่อ สามเป็นคนมีใจเป็นผู้นำเป็นคนที่มีภาวะผู้นำสูงดึงศักยภาพของคนรอบข้างออกมาได้ สามารถนำพาองค์กรหรือกลุ่มคนไปสู่ความสำเร็จนะฮะและมักเป็นที่นับถือและเคารพจากผู้อื่น สี่เป็นคนใจซื่อสัตย์ มีความจริงใจซื่อสัตย์เปิดเผยความรู้สึกนะฮะทำอะไรก็คิดถึงผลลัพธ์ไม่เคยโกหกเพื่อเอาเปรียบใคร ห้าเป็นคนที่มีใจดีชอบช่วยเหลือผู้อื่นมองโลกในแง่ดีพร้อมที่จะรับฟังปัญหาของผู้อื่นเสมอ ด้วยนิสัยเหล่านี้นะครับ คนที่เกิดราศีสิงห์อย่างคุณจึงเป็นที่รักของคนรอบข้างนะ
ลูกศิษย์เนี่ยเนี่ยเขาจะดูแบบส่งคลิปเสียงแบบเนี้ย เนี่ย นะดูจากวิชาโหราศาสตร์เป็นการหลักสถิติอุปมาอุปไมยดาวบนท้องฟ้ามาอ่านชีวิตเนี่ยขอบพระคุณมากค่ะคำทำนายตรงมากๆเลยเนี่ยได้คลิปเสียงไปแล้วเนี่ย คนนี้ได้คลิปเสียงเขาบอกตรงกับชีวิตมากครับขอบคุณครับเนี่ย
นี่ผมเอาเครื่องรางโบราณนะครับมาให้ดูนะครับที่เห็นด้านข้างด้านขวาของผมเนี่ยด้านหลังด้วยเนี่ยนะครับเป็นเครื่องรางสายพุทธคุณนะครับนะที่มีประสบการณ์บอกกล่าวเข้ามาเพียบนะครับแล้วก็มีประวัติในการใช้นะครับตั้งแต่สมัยก่อนกรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานีเป็นยันโบราณเป็นมหายันเป็นยันที่เป็นอักขระย่อที่เกี่ยวโยงกับศาสนาทั้งหมดนะครับและเป็นยันที่เขียนขึ้นจากวันเดือนปีเกิดและที่สำคัญไม่เหมือนยันทั่วไปคือเขียนด้วยลายมือนะครับใช้ฤกษ์มหาฤกษ์ที่ดีต่อดวงชะตาท่านในการเขียนยันนะครับดูจากดวงดาวดูจากดวงในพื้นดวงแล้วก็เขียนยันในช่วงที่ดวงดาวดีกว่าดวงนะครับลงฤกษ์ดูฤกษ์การเงินที่ดีกว่าเงินเดิมนะครับทำให้มันปกปักรักษาดวงชะตาเวลาเขาสร้างเครื่องรางเขาก็จะใช้ฤกษ์ที่ดีแต่อันนี้มันเป็นฤกษ์เฉพาะบุคคลเลย นะครับก็จะดีกว่าเครื่องรางทั่วไปนะครับเพราะดูจากเฉพาะบุคคล จากที่ท่านเห็นเนี่ยนะครับมีประสบการณ์บอกกล่าวมาค่อนข้างเยอะนะนะครับ นะผมจะให้ดูนะนะครับอันนี้เดี๋ยวจะหาว่าพูดปากเปล่าแต่ว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคล นะครับ นะอันนี้
อันนี้คุณนายนาที่อยุธยานะนะครับอันนี้เขาให้เปิดเผยก็เลยเปิดเปิดเผยบางคนไม่ให้เปิดเผยก็ไม่เปิดเผยนะได้รับยันมงคลวันที่สิบสี่นะครับ นะ มีเงินเข้าบัญชีประมาณห้าแสนนะนะครับยันมงคลศักดิ์สิทธิ์มากต่อมา อันนั้นธุรกิจนะครับแต่อันเนี้ยวันนี้ถูกสามตัวตรงสองบนตัวล่างนะได้มาอีกหลายแสนนะครับ นะครับผ่านมาแค่สองวันนะนะครับ แล้วก็วันนี้เงินเข้าอีกสองแสนนะครับนะอะไรอย่างนี้นะครับเขาก็ออกมาหลังจากนั้นมาสามเดือนเนี่ย เป็นเรื่องอัศจรรย์ใจของเขานะครับเขาก็เลยมาขอรีวิวตั้งแต่บูชายันนวคุณชีวิตดีขึ้นแบบสุดมากเงินเข้าหลักล้านวันที่เจ็ดสิงหาที่ผ่านมาทำสัญญาซื้อบ้านด้วยเงินสดราคา ห้าจุดห้า ล้านขอบคุณอาจารย์มากโชว์บ้านด้วยนะครับเขาก็จะโชว์บ้านเขามานะครับ อันนี้คือสวดด้วยใจสบายๆนะบางคนเนี่ยก็ได้แสนกว่าๆสี่งวดติดนะครับวันนี้ปังมากนะครับบางคนก็ได้งานใหญ่โครงการใหญ่นะบางคนขายที่ดินไม่ได้บูชาไปสามเดือนก็ขายได้ก็มี นะครับ นะก็มีเยอะ นะครับ นะมีโชคเข้ามาแล้วค่ะนะถูกหวยนะครับ นะยันนวคุณเนี่ยเป็นยันที่เวลาเอาไปสวดเนี่ยคุณต้องสวดให้ใจปราศจากนิวรณ์ห้านะ นะครับให้ใจสบายสบายนะครับ นะ ให้ใจสบายสบายห้ามห้ามมีนิวรณ์ห้าไม่เช่นนั้นจะจะมีสิ่งไม่ดีเข้ามานะครับทำให้ใจสบายสบายก่อนสวดอันนี้ฝากบอกอาจารย์ด้วยนะคะถูกลอตเตอรี่สามใบค่ะนะครับนะอันนี้ก็คือ อ่าเป็นเครื่องรางที่มีมาแต่โบราณกาลนะครับที่ไม่เหมือนเครื่องรางทั่วไปนะครับนะท่านใดอยากได้เนี่ย นะครับก็ไลน์ worayano หนึ่ง worayano สองหรือ ไอ ดี ไลน์ ไลน์แอดนะครับด้านล่างก็ได้นะครับสวัสดีครับ